ฮัลโหลเหรอ
เอายางเอายาง
ได้เลยได้เลยมา
ผมไม่ซ้อมนะผมบอกก่อน
ตัวตึงอยู่แล้วระดับกิจงาย
เออก็แย่แล้วพี่ lauriel ใครจะไปสู้พี่ได้วะอันนี้พี่รู้ไหมว่ามันครบหนึ่งปีแล้วนะที่เราดวลหนึ่งหนึ่งกันอะ
อืมกิจงาย เรานี้กิจงานมาตบเหรอ
เอ้ยไม่ตบหรอกก็เหมือนเดิมอะโดนตบเหมือนเดิม
เฮ้ยยิงเร็วเอาตายนะอย่างเงี้ย
ได้เลยเหรอ แล้วผมเยอะกว่าพี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยขอเลือดได้ปะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เลือดเหรอเลือดก็แบบไปเอาที่บ้านดิ <laughs> อยากได้เลือดเหรอ เฮ้ย วิ่งก่อนจะชนะจริงเหรอวิ่งก่อนจะชนะจริงเหรอ วิ่งก่อนจะชนะเหรอ โคตรเดือด ไม่ไหววะ เฮ้ยเฮ้ยพี่มาร์คใจเย็นหลบ เอาดิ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 เอาปะล่ะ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 ตายเหรอหลบ
เอ้ยเฮียมาน้อยพอแล้วมาน้อยเอาเอาตายนะ นี่ไง
หลบ
อุ้ยอุ้ย เอาว่ากิจงานมันไปบอกกูตายแล้วตอนนี้
อะตูม <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราจะกลับมาแก้แค้น lauriel No หนึ่งในตำนานนะครับนั่นก็คือพี่มาร์ค The Last Hope นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าดูจากคลิปที่ผม หนึ่งหนึ่ง กับพี่มาร์คนะครับผมก็เป็นหนึ่งปีที่แล้วแล้วนะครับผมนี่ดวลหนึ่งหนึ่งกับ lauriel No หนึ่งในตำนานนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็แพ้ไปนะครับผมคลิปนี้ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้วันที่ แปด นะครับผมเดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมก็ครบรอบหนึ่งปีนะครับผมที่เราจะได้กลับมาแก้แค้นพี่มาร์คกันนะครับผมนี่ครับผมซึ่งถ้าดูจากท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็คือผมแตกนั่นเองนะครับผมแพ้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ได้นัดพี่มาร์คมาดวลหนึ่งหนึ่ง lauriel อีกหนึ่งครั้งนะครับผมกับ skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า skin ใหม่ lauriel เนี่ยเป็น skin ฟรีนะครับผมลาหู lauriel นะครับผมเพียงเพื่อนๆทำกิจกรรมของเขานะครับเก็บชิ้นส่วนเพื่อปลดผนึก skin lauriel ลาหูนะครับผมก็จะมีตั้งแต่กระจกช้างล็อกดาวกระจายดาบคู่แส้มงคลเช็คระยะนี่นะครับซึ่งผมก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บอย่างละห้าชิ้นห้าชิ้นห้าชิ้นแล้วเราก็จะได้รับ skin ฟรีนะครับผมนั่นก็คือ skin นี้นั่นเองนะครับผมเป็น skin ไทยนะครับผมถ้าเข้าไปในเกมนี้รู้สึกว่าจะพูดไทยด้วยนะสำหรับ skin นี้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำกิจกรรมได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สิบเก้า เท่านั้นนะครับผมอย่าลืมไปทำกิจกรรมและรับ skin ฟรีกันนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับเพียงเพื่อนๆ login ตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไปนะครับนี่ครับผมจะมี skin ฟรีให้เพื่อนๆได้รับนะครับเพียงแค่เข้าเกมมาแล้วก็กดรับนะครับผมนี่กดรับเข้าไปเลยนะครับพอกดรับแล้วเขาจะเด้งมาที่คลังของเรานะครับผมตาอัญเชิญ skin นะครับซึ่งกดมาปุ๊บเนี่ยจะมีให้เราเลือกถึงห้า skin นะครับผมซึ่งก็จะมี skin หมึกนะครับที่แบบเป็น skin rare นะครับวู้และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมันมี skin ของเอเลนดอร์ด้วยนะครับผม The Corsair นะครับ skin เนี่ยตอนแรกผมหาโคตรยากเลยนะเว้ยมันหายากมาก skin เนี้ยกว่าจะกลับมาขายแต่ละทีแต่วันนี้แจกฟรีซะงั้นนะครับผมแต่ว่าผมมีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรับเป็นน้องหมึกแซนดี้ชอแทนนะครับผม นี่ กายหงิดน่าจะชอบนะครับผมสำหรับ skin นี้ ก็อย่าลืมไปรับ skin ฟรีกันด้วยนะครับผมตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนจนถึงวันที่ สิบ เท่านั้นนะครับทุกคนแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับสำหรับ skin หมึกนะครับผมหรือจะเลือกตัวอื่นก็ได้นะแล้วแต่เลยโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรอเล่น หนึ่งหนึ่ง lauriel กับพี่มาร์ค The Last Hope กันเลยดีกว่านะครับผมโดนแน่พี่มาร์ควันเนี้ย
ฮัลโหลเหรอ
เอายางเอายาง
ได้เลยได้เลยมา
ผมไม่ซ้อมนะผมบอกก่อน
ตัวตึงเหมือนแล้วระดับกินงาย
โอ้ก็แย่แล้วพี่lauriel ใครจะไปสู้พี่ได้วะอันนี้พี่รู้ไหมว่ามันครบหนึ่งปีแล้วนะที่เราดวลหนึ่งหนึ่งกันน่ะ
กินงาย เรานี้กินงานมาตบเหรอ
เอ้ยไม่ตบหรอกก็เหมือนเดิมอะโดนตบเหมือนเดิม
เขาบอกวีคหนึ่งหนึ่ง
lauriel weak เหรอ
ใช่ป่ะพีคหนึ่งหนึ่งโกงไหม
ไม่รู้ผมไม่ได้ซ้อมเลยอันนี้ผมเอา rune มาปราบพี่มาร์กด้วยนะนี่ผมแบบจัดมาเลยอะพลังเวทแบบมหาศาลอะบอกเลย
แบบเคลียร์คลิปไวแล้วก็บิงใส่เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันจะเกี่ยวไวขนาดไหน <laughs> พลังเวทร้อยหนึ่งอะ <laughs> skin มันพูดไทยด้วยนะเว้ยพี่มาร์คพลาดจริงเหรอ
อ่า
มันซื้อได้ด้วยนะ
ใช่เหรอกี่ปองอ่ะ
ประมาณสี่ร้อยมั้งถ้าแบบซื้อชิ้นส่วนอะแต่ว่าได้ฟรีถ้าพี่ทำกิจกรรม ก็คือถ้าคลิปนี้พี่แพ้พี่แพ้เพราะ
เขาไม่ซื้อของ
skin อะง่ายๆนะ
<laughs> เฮ้ยไอ้กีดกูขายกูซื้อของซับแล้วกูขายอ่ะ
อ้าวแล้วไม่มีตังค์เหรอโอ้โหเลือดพี่สี่พันเอ็ดฮัลโหลเลือดพี่เยอะจังอะ
ไม่มีตังค์
เป็นเลือดไม่กี่เม็ดมาเนี่ย
ไอ้กูใส่รูมาสู้เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้กูไม่มีรองเท้า
เหมือนจะไม่พร้อมนะ เหมือนจะไม่พร้อมแต่พร้อมกว่าผมเลยนะพี่อะ
เอ้า
กูใส่ก่อนเลยละกัน เอาอีกเอ้าทำไมเข้าคีปอะ
เอ้า โดน โดนนะอย่างเงี้ยตายแล้วนะตายแล้วนะ
เฮ้ยขอขอยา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 โอ้
ขอยาขอยา
โหแม่งเอ้ยอะไรครับเนี่ย
ตายแล้วอย่างเงี้ยตายแล้วนะ
หลบดิ
เอ้ย
อะไร
อย่านะ เสียเปรียบนะหนุ่มเสียเปรียบนะ
ใช่เหรอ ก็รู้รู้กันอยู่ว่าเมน lauriel ใครวิ่งก่อนแพ้ไม่ใช่เหรอ
เออก็เสียเปรียบไงอย่านะอย่าเข้ามานะ
เวลสี่แล้วกูไปแล้วดีกว่าโอ้เสียดายว่ะโอกาสแม่งแพ้ลุ้นเลือดว่ะเดี๋ยว late game เจอกันนะผมอยากจะบอกว่าผมใส่แบทเวมพายมาสิบนะวันนี้
เฮ้ยเก็บเลิกก่อนแล้วไหนดูซิ
โอ้อะไรวะมันหนึ่งหนึ่งทั้งทีกูเสียเปรียบต้นเกมเฉยปกติต้องเล่นให้ชนะต้นเกมนะจะได้มีทรงชนะเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 
หกสิบเปอร์เซ็นต์
มานะเจ็บนะเจ็บนะ
แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เห็นอย่างนี้ได้เท่ากันนะ
แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองพี่
อย่างนี้ได้เท่ากันนะ
ผมดูดเลือดได้พี่ดูผม skill ใส่ creep
แต่ เฮ้ยยิงเร็วเอาตายนะอย่างเงี้ย
ได้เลยเหรอ เลือดผมเยอะกว่าพี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยขอเลือดได้ปะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เลือดเหรอเลือดก็แบบไปเอาที่บ้านดิ <laughs> อยากได้เลือดเหรอ พี่โดนผมแน่พี่มาร์ควันนี้ผมบอกเลยเอาไปก่อนหนึ่งป้อมละกันเอ้ยลืมไปตั้งแต่ patch นี้
เฮ้ยนี่
patch นี้ป้อมแรกแตกมันแพ้เลยนี่หว่า เลื่อนหมื่นสอง
เฮ้ยใช่เหรอ
เออใช่ patch นี้ป้อมแรกแตกแพ้เลย ปีที่แล้วนี่สองป้อมนะมีโอกาส
สีโอเคเงินตามเท่าไหร่สี่ร้อยได้อยู่
ออกอะไรถึงจะสู้ชนะได้วะเนี่ย เชื่อผมว่าพลังเวทร้อยก็โหดเหมือนกันเนี่ยสมัยพี่แข่งพี่เล่นวิ่งปะไม่ใส่เลยใช่ปะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
แต่สมัยนี้ต้องใส่ไม่งั้นจน <laughs> กูบอกเลยว่าจน
เออ อันนี้ต้องพี่เก็บอ่ะ อันนี้ต้องสมัยนี้ต้องพี่เก็บ
<laughs> เด็กสมัยนี้แม่งแท็กโหด ไม่รอ
เอ้า
เอ้าอะไรอะไรอะไรผมรู้แล้วนะผมจับทางพี่ได้นะหนึ่งปีที่แล้วผมจำได้นะเหตุผลที่ผมแพ้ผมบิงก่อนเฉยๆหรอก
มันมี มันมีเรื่องหลังป้อมนะ <laughs> มันมีเรื่องตรงนั้นน่ะ จะเปรียบแล้วไปละกูไปละอย่าอย่า
ใส่เลยละกันพี่มาร์ค
ไปคุยกับลากมะม่วง
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์ค
โอ้โห
โดนนะโดนนะพี่มาร์คโดนนะ
นี่ ยังได้อยู่เงินตามหกร้อย
ซีซั่นนี้พี่มาร์คเล่นไป rank ไหนแหละ
อีกพิมพ์เจ็ดสิบกว่าดาวเอง
อ๋อขนาดเล่นวันละสามเกมมาเนี่ย ผมเล่นมาตลอดอย่างร้อยดาวเอง
เราเล่นไหลดีอ่ะ
อ่า แปะคนดูไง
All shall be redeemed.
โอเคมาสู้เด้อ เอ้ยจะขึ้นทอยแล้วเหรอขึ้นบ้างดี
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ยังมันยังดีอยู่ใช่ไหมถึงตัวมันจะ true damage ก็เถอะ แต่ทอยมันก็สำคัญถ้าหนึ่งหนึ่ง
ใช่
ก็ mage อะเนาะ
หนึ่งหนึ่งไหม มีแล้วเนาะ
Heaven guides my hand.
ปล่อยเขากดไปก่อนเดี๋ยวพอเขาไม่ดูดเลือดเราก็ไม่ตัดเลือดละดูดไม่ขึ้นหรอก
ผมก็ตัดพี่เหมือนกันแหละ
เราจะได้ทอยก่อนเขาไหมได้ก่อนด้วยมาดิ
มาดิ
ไม่ได้
พลังเวทที่จะพอสู้ผมหรือเปล่า
เอ้า
หลบหลบก็แล้ว
เอาหลบหลบพี่
หลบก็แล้ว เฮ้ยบิงไปแล้ว เฮ้ยทำไมบิงได้อีกอะ
เฮ้ย สู้ไหมสู้ไหมสวนไหมไม่บิงนะไม่บิงเหมือนกันนะ
ไปดิไปดิพี่ก็บิงดิพี่ก็บิงดิ <laughs> พี่บิงพี่ก็โดน
เออไม่บิงเหมือนกัน
แม่งล้อเลี้ยวมันอยู่ที่ใครบิงก่อนแพ้ดีว่าเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหอะ
แล้วตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วตีป้อมแล้ว
Essence great
เอาเลยครับถ้าตีแตกก็ตีเลยครับผม
โอ้ยสิบสองแล้ววะ
ผมจะตั้งกฎกับตัวเองไว้แล้วนะ
ได้ละ
ว่าผมจะไม่บิงจนกว่าพี่จะบิงใส่ผม <laughs> เอาไหมล่ะ
อ่าแต่ถ้าเราตีพร้อมกันมันนี่เลือดเยอะกว่านะคิดดีๆ
ใช่เหรอ ผมก็ปาหนึ่งสู้พี่ไปดิ
เดี๋ยวเชื่อสิ นี่เลือดเยอะกว่านั้นเจ็ดร้อยฟังเวทจะสู้ได้เหรอเจ็ดร้อยไหนดู
สู้กันยังไงวะ lauriel เนี่ย
เนี่ยเนี่ยตีเลยตีปะล่ะ
เอาเด็
เอ้ยมันมัน
เอาเด็
เลือดเด้งอ่ะ
ผมมีเวทแวมไพร์พี่จะไหวกับผมเหรอ
เอา เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย วิ่งก่อนจะชนะจริงเหรอวิ่งก่อนจะชนะจริงเหรอ วิ่งก่อนจะชนะเหรอ โคตรเดือด ไม่ไหววะ เฮ้ยเฮ้ยพี่มาร์คใจเย็นลบ เอาดิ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 เอาปะล่ะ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 ตายเหรอลบ
เอ้ยเฮียมาเราให้ความลับเราให้เราความลับ นี่ไง
ลบ
อุ้ยอุ้ย เอาว่ากิจงานมันเรียบร้อยกูตายแล้วตอนนี้
อะตุ้ม <laughs> ใจสั่นเลยเมื่อกี้ตึกตักตึกตักเฮ้ยทำไมเลือดผมเด้งโหดจังวะเมื่อกี้เป็นแวมไพร์เหรอไม่เห็นผมขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ตีป้อมไม่แตกหรอกตีป้อมไม่แตกหรอก
ไม่แตกเลยไม่แตก
ไม่แตก
แต่เกือบแตก
นี่ขอการเดี๋ยวเพิ่งตีป้อมนี่ปล่อยวิ่งก่อนวิ่งช้ามากเลย
ก็บอกแล้วว่าวันนี้มาเพื่อชนะ
Purge the wicked.
ออกอะไรอะสตาร์ฟเหรอ จำเป็นด้วยเหรอ
เราเราออกเหมือนกันนี่เราออกเหมือนกันนี่
อ่าก็แค่รู้สึกว่ามันมีทอยแล้วมันต้องมีสตาร์ฟมันถึงจะสู้ได้ อะไรพี่อะไรโดนไปนะ
เดี๋ยวเจอคอนเซ็ปต์กูทีเดียวจบนะบอกไว้ก่อน
เอาดิเอาดิถ้าคิดว่าจบได้ก็ทำครับผม
เก็บเงินซื้อ ซื้อโคคลิปไปนะ
เอาเลยมีตังก็ซื้อเลย
อันนี้ก็เท่ากันแล้วเงินตามเท่าไหร่วะ นิดเดียว
นิดเดียวพันหนึ่ง
นิดเดียว
ของครึ่งชิ้น
แต่เลือดแต่เลือดหายไปเยอะนะเอ้ย
เลือดพี่อะหายเยอะเลือดผมมาโคตรเยอะเลยอ้าวหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่กลับไม่กลับแตกนะอ้าวอ้าวโดนอีกนะ
ไม่กลับป้อมแตกกันดิ
และและบิงพลาด
อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราใจเย็นเราใจเย็น
เฮ้ยเมื่อกี้บิงคูดาวห้าวิเกือบแห้งแล้วกู
ใจเย็นเราใจเย็นเราใจเย็น
อะไรวะ
โอกาสเดี๋ยวมันก็มาใหม่ เราซื้อของเหมือนกันใช่ไหมที่เราจะออก
พี่รู้เหรอว่าผมจะซื้ออะไรใช่เหรอ
มงกุฎ เราจะซื้อมงกุฎหรือตัวแข็งไหนบอกสิ
ไม่บอก มาเพื่อชนะครับ ความลับครับผม เหมือนจะบิงพลาดหรือเปล่า ใช่ ใช่หรือเปล่า แล้วผมสู้ไงพี่มาร์คแล้วผมสู้สุดใจ
โอ้ย
ใส่ให้หมด
お前はもう死んでいる。
แล้วหยุดที่บ่อไปเลยละกัน
เฮ้ย มีพลาด
นี่อยากรู้ใช่ไหมว่าซื้ออะไรนี่กดโชว์ด้วยเป็นไง
ไปไม่แตกไม่แตก
เฮ้ย แต่กูกดทำไมวะเนี่ยชิบหายแล้ว
ไปเก็บมาให้ตื่นป้อมขอโอกาสขอโอกาสขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
เฮ้ยผมกดออฟไปแล้วโอ้โหหกสิบวิ
ขออีกตัวนึง ขออีกตัวนึง
อ่าอีกตัวอ่าอีกตัวก็ได้อ่ะ
ขออีกตัวนึงได้ไหมล่ะ ขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
แย่แล้วอ่ะแล้วพี่มาร์คได้มงกุฎไงแล้วกูสู้ได้ไหม เนี่ย
Embrace heaven, embrace victory.
ได้เรามีออฟไง
นี่ออกแม่งเลยอะไรก็ไม่รู้ ออฟคูดาวพี่โคตรขยะเลยตอนเนี้ย เฮ้ยจ้าหลบเฮ้ยตัวอติแล้วไม่งั้นโดน
เฮ้ยมันมีเลือดหลังป้อมมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วกูอะ โอ้มันหิวน้อยจังวะ
เอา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 โดนนะครับโดนนะครับ
กู เดิน
With you.
กูเดินมาตั้งใจเพื่อมาเก็บเลือดสิบเปอร์เซ็นต์นี่นะ
พี่ก็เคยทำกับผมคลิปที่แล้วแหละพี่ที่ผมพยายามไปเก็บเลือดแล้วพี่ก็ฆ่าผมอยู่ดีอะ เผื่อจะจำไม่ได้นะ
อีกงานมันโหดไม่ไหวดิคนเนี้ย
อืมเขาเรียกว่า เล่นบ่อยชนะเพราะเล่นบ่อยกว่า แต่เอาจริงๆนะพี่แพ้ผมเพราะ skin เว้ย skin นี้มัน buff
Heaven guides my hand.
เฮ้ย ไม่แตก
เอาผมลำเลยละกันเอ้าเหี้ยคลิปตีแตก ว่าจะอีกสักตัวหนึ่ง อ่ะสำเร็จแล้วอ่ะในที่สุดก็แก้แค้นที่มาร์กได้สักที
โอ้เอายับด้วยดิห้าศูนย์นะ
ได้ได้ตื่นเต้นอยู่ใจสั่นนะจังหวะจะโดนได้เนี่ย เนี่ยพี่ดู damage ดิเออเพราะ skin นะเว้ยพี่ลาโหอย่าลืมไปรับฟรีนะครับ เอ้ยแล้วพี่รับ skin หมึกยัง
ไปเอาหมึกรับแล้วหมึกรับแล้วเห็นมันแจกอยู่วันนี้
มันมีหลายตัวเลยนะทั้งห้าตัวมีเรนดอร์คอแซด้วยโอเคไว้เจอกันพี่มาร์คขอบคุณมากครับผม
เจอกันพี่เจอกันน้องขอบคุณครับ